วันนี้ วิชาวาดเขียนเพื่องานออกแบบนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ patch นะครับ patch หรือ arm หรือบางคนอาจจะเรียกว่า arm แต่สำหรับทางทหารเนี่ยเขาเรียกว่า patch นะครับ ในกรณีที่ทหารเขาออกรบ แล้วเสียชีวิตในพื้นที่เขตการรบ เขาไม่สามารถเอาศพออกมาได้ เพราะว่ามันยังมีการปะทะอยู่เนี่ยเขาก็จะมีถ้าในสมัยสงครามเวียดนามเขาเรียกว่า dog tag ที่เคยเห็นไหมที่ดูในหนังสงครามที่จะเป็นที่คล้องคอที่เป็นเหล็กอะโลหะ แต่ปัจจุบันเนี้ย เขาจะเป็นแบบ เป็นตีนตุ๊กแกแบบเนี้ยอย่างสมมติว่าครูตายอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วครูอยู่เหล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะดึงสองอันเนี้ยกลับมา เพื่อเอามายืนยันกับญาติว่า เสียชีวิตแล้ว แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ในหลักการออกแบบมันก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างที่ครูมาให้ดูก็จะมีเยอะ อันนี้เป็นของนักบินอาปาชีนะครับ ที่ มลรัฐวอชิงตันนะครับ ของสหรัฐอเมริกา อันนี้เขาเรียกว่า Big Red One เห็นไหมแค่เลขหนึ่งตัวเดียว หมายถึง Victory คือชัยชนะ นะครับ นี่คือความหมายของเขา อันนี้เป็นหน่วยพลร่มที่อยู่ที่ อาร์กติก อยู่ที่มลรัฐ阿拉สกานะครับ มลรัฐ阿拉สกา อันนี้เป็น เอาของต่างประเทศก่อนเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นNational Guard ของมลรัฐวอชิงตันนะครับ แนะนำก่อนว่า National Guard เนี่ยก็คือ หน่วยที่ รักษามลรัฐนั้นๆ ทุกรัฐ 50 รัฐก็จะมี National Guard หมด เท็กซัส ยกตัวอย่างเท็กซัส แคลิฟอร์เนีย อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมีหมดนะครับ อันนี้เป็น National Guard ของ วอชิงตัน ไม่ใช่วอชิงตันดีซีนะ วอชิงตันดีซีคือเมืองหลวงใช่ไหม เป็นเขตปกครองพิเศษอะไรพวกเนี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น patch กรุ๊ปเลือด นะครับ อย่างครูเป็นกรุ๊ปเลือดโออย่างเงี้ยเขาอาจจะดึงชื่อกรุ๊ปเลือดแล้วก็เหล่า แบบเนี้ยกลับบ้าน แล้วก็ยืนยันกับญาติ ในกรณีที่ไม่สามารถนำศพกลับคืนมาได้ เราจะไม่ทิ้งใครให้อยู่เบื้องหลังนะครับ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแพทหลักสูตรการช่วยเหลือทางยุทธวิธี นะครับ โดยใช้อากาศยานร่วมกับเรือยางแล้วก็มีการดำน้ำเช่นที่ พี่หมอภาคไปช่วยเหลือ 13 หมูป่าในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอะไรเงี้ย นะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเชิญท่านมาเล่าประสบการณ์ตรงนี้ให้ฟังนะครับ มันก็จะมีเรื่องของการจัดองค์ประกอบอะไรอย่างนี้ อันนี้เราข้ามไปก่อน เพราะว่า ให้ดูรูปแบบ อันนี้คือการกระโดดร่มทางยุทธวิธีนะครับ ระหว่างไทยและสหรัฐ นะครับ ODA นี่คือชื่อหน่วย คือ unit ของเขานะครับ 1123 นะครับ คือการกระโดดร่ม แบบทางยุทธวิธีก็หมายถึงว่าประกอบเครื่องสนามประกอบอาวุธอะไรด้วยต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักสูตรพลานเวหา หลักสูตรพลานเวหาก็คือการกระโดดร่มแบบคล้ายๆเมื่อกี้ แต่นี่คือเป็นหลักสูตรเลย นะครับ มีของที่ หน่วยรบพิเศษเราหน่วยเดียวนะครับ อันนี้คือ advance สุดของการกระโดดร่มแล้วนะครับ ส่วน อย่างที่ครูมีอยู่ก็จะเป็นปีกร่มแบบนี้นะครับ ตรงกลางก็เป็นช้างเอราวัณ นะครับ ช้างเอราวัณก็เปรียบเสมือนพาหนะของพระอินทร์ พระอินทร์เนี่ยมีอิทธิฤทธิ์ในอากาศ สามารถไปได้หมดนะครับ แล้วก็ร่มก็คือบ่งบอกว่าหน่วยนี้คือหน่วยที่ใช้ร่ม ปีกก็เปรียบเสมือนกับสามารถไปได้ทุกพื้นที่และทุกสภาพภูมิอากาศ ดู concept ในการออกแบบง่ายๆ แต่เข้าใจง่ายใช่ไหม อะไรดี นี่ก็คือฝูงบินที่ กิฟเพน นะครับ ที่เราโจมตี อันนี้ของ F16 นะครับ ไม่บอกนะว่าเขาสังกัดอยู่ที่ไหนนะครับ อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีของกองพันบินที่3นะครับ อันนี้กำลังจะปลดประจำการ ซึ่งครูจะสาธิตในวันนี้ก็คือของหน่วยนี้ นะครับ นี่บางอันเขาก็จะแบบเล่นแบบตลกหน่อยนะครับ เห็นไหม ใช้เป็นรูป ปืนไขว้กับไวโอลิน หมายถึงว่าดนตรีเนี่ยคือเสียงที่ใช้ในการผ่อนคลาย ในการรบ ได้ นะครับ แต่เมื่อถึงการ รบเนี่ยก็ต้องจริงจัง นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นของนักบินโจมตีของสหรัฐเหมือนกัน Killer Space นะครับ หมายถึงว่า นางฟ้าแห่งความตาย นะครับ เป็นเครื่องบินโจมตี เฮลิคอปเตอร์โจมตีเนาะ นี่ฝรั่งให้ครูมา
ขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษด้วย
อันนี้เป็นของนักบิน 430 นะครับ ไม่บอกนะว่าสังกัดหน่วยไหน อันเนี้ยดาวที่เป็น 6 ดวงนี่หมายถึงว่าเป็น ระดับ Headquarter ก็คือเป็นระดับหัวหน้าของนักบินนะครับ อันนี้กองพันบินที่ 21 นะครับ ก็จะมีอากาศยานหลากหลายรูปแบบ มีโดรน มีอะไรด้วยต่างๆ ที่อยู่ในประจำการนะครับ อันนี้เป็นของ หน่วยบินชื่อว่า Hammer Shark นะครับ หรือว่าหน่วย ฉลามหัวค้อน อยู่ที่มลรัฐฮาวายนะครับ อยู่ที่มลรัฐฮาวาย อันนี้เป็นของกองพล ทหารราบที่ 25 นะครับ จะประจำการอยู่ที่ฮาวาย โอเค อันนี้เป็นของพี่นักบินที่วันนั้นที่เราวิดีโอคอลคุยกันที่เราปรบมือให้อ่ะ เนี่ยเขาขับเครื่องลำนี้นะครับ UH 72 Lakota นะครับ เป็นเครื่องบิน อเนกประสงค์ เป็นเครื่องบินพยาบาลอะไรต่างๆ ด้วยปัจจุบันเขาก็พัฒนามาเป็นตัวนี้ นะครับลาโคต้าส่วนใหญ่แล้วเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย นะครับเขาจะใช้ชื่อของชนเผ่าอเมริกันพื้นเมือง หรือที่เราเรียกว่า American Native หรือว่าอินเดียแดงที่เรารู้จักกันในสมัยก่อนนะครับ อันนี้เป็น patch นักรบ อีกหน่วยหนึ่งที่ปฏิบัติงานอยู่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับไม่บอกชื่อหน่วยเขาแล้วกันนะ ก็คือเขามี concept ว่ารับจบไม่รับเคลียร์นะครับก็คือถ้าหน่วยนี้ลงเมื่อไหร่ก็คือ ศัตรูต้องเสียชีวิตทันทีนะครับ อันนี้เป็น patch ที่ครูออกแบบ Jungle Survival ก็คือ การดำรงชีพในป่าและการควบคุมงูนะครับที่ครู ได้ฝึกฝนให้พวกเราเห็นตอนแรกมันมาจากแบบอย่างนี้ก่อนไม่มีข้อความอะไรเลย นะครับแล้วก็ค่อยมาใส่ข้อความ Jungle Survival อันนี้คือดวงตาของงูจงอาง นะครับดวงตางูจงอางเนี่ยจะเป็นวงกลมแบบนี้ นะครับ แล้วก็ อสรพิษที่เป็นงูจงอางเนี่ยคือศัตรูที่อยู่ข้างหน้าเรา นะครับคอนเซปต์ของครูนะ นักรบพิเศษ มีดมีมีดเล่มเดียวสามารถดำรงชีพได้ นะครับ ธนูหมายถึงว่าการต้องทำอาวุธที่เราจะต้องใช้อุปกรณ์ที่หาได้ในป่ามาแสวงเครื่องเพื่อเอาชีวิตรอดออกมานะครับจึงเกิดเป็นลักษณะของ patch ชนิดนี้ อันนี้ก็เป็น patch ของหลักสูตรจู่โจมหรือว่าเสือคาบดาบ นะครับ อันนี้ เมื่อปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ที่เป็นหน่วยที่ตั้งปกติเนี่ยธงชาติอย่างเช่นธงชาติของสหรัฐเนี่ยเขาก็จะเป็นธงชาติแบบนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไปออก operation หรือออกแบบปฏิบัติการที่เป็นการรบเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนสีธงให้เป็นสีแบบอย่างเงี้ย เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อลดการตรวจจับ หรือเป็นการซ่อนพรางนั่นเอง นะครับอันนี้มันก็จะเข้ากับภูมิประเทศได้ดีกว่า นะ ส่วนอันนี้ก็คือโมนาลิซาอันนี้ ความฮาของมันอยู่ที่ ถุงใส่อุปกรณ์ถุงใส่สีที่เพื่อนครูซื้อมาจากที่ลุยเซียนาให้นะครับ แล้วทีเนี้ยมันเป็นรูปโมนาลิซาแล้วก็มีจานสีอยู่ครูก็เลยเพิ่มเติม กระบอกข้าวหลามเข้าไปนะครับแล้วก็ Thought from Thailand ความจริงอยู่ที่ประเทศไทยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีธงชาติไทยที่ปักอยู่บน ภูมิประเทศต่างๆที่เราได้รับชัยชนะอะไรเงี้ยนะครับที่เรายึดอยู่ ก็เลยเป็น patch ที่แบบออกแนวแบบตลกหน่อยเสียดสีหน่อยอะไรเงี้ยถ้าเราสังเกตดูเนี่ย อันนี้มันก็จะเข้ากับหลัก Golden Ratio นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Golden Ratio นะแต่ถ้าเป็นอันนี้ก็เป็นจุดตัด9ช่อง อันนี้พอเข้าใจไหมครับ ให้พื้นที่ของงานอยู่ในพื้นที่จุดตัด9ช่องแต่ถ้าเป็น Golden Ratio เนี่ย เห็นไหม เราเลื่อนมา มันจะอยู่ในตำแหน่งสัดส่วนทองคำพอดีเลย แบบนี้นะครับ ต่อไป มันมีของเล่นของ ทหารไทยและทหารสหรัฐอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแบบเป็นเหรียญอ๋อนี่ของครูครับเป็นกระโดดร่มแบบ tandem เนี่ยที่ครูติดบนเสื้อมา การกระโดดร่มแบบ tandem ก็คือหมายถึงว่าโดดแบบพร้อมกัน2คนลงมานะครับ เช่นการขนส่งแพทย์ครูหรือบุคลากรที่สำคัญที่จะเข้าไปในพื้นที่เขตการรบ อธิบายแค่นี้พอเนาะจริงๆมันมีรายละเอียดมากกว่านั้นพูดไม่ได้เดี๋ยว เขมรได้ยิน
ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
นะครับ อันนี้คือเหรียญนะครับ ที่เขาจะพกติดตัวกันไว้ตลอดเวลา นะครับอันนี้เป็น Ghost Rider นะครับเป็นทหารช่าง อันนี้เป็นหัวหน้าชุด ร้อยเอกอันนี้ รองหัวหน้าชุดก็เป็นจ่าเขาเรียกว่าจ่ากองพันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ เป็นการออก operation ที่อัฟกานิสถานนะครับหน่วยนี้เป็นหน่วย เฮลิคอปเตอร์พยาบาลนะครับไปที่ กรุงจาลาลาบัดนะครับจะระบุไว้ที่ด้านล่างแบบนี้ เดี๋ยวจะบอกว่าเขาเล่นเกมกันยังไง อันนี้เป็นของหน่วยบินที่เขาจะระบุชื่อเลยว่ามีใครบ้างที่อยู่ในหน่วยนะครับ อันนี้ยศสูงสุดคือ พันโท นะครับ แล้วก็ มีระดับชั้นยศต่างๆแล้วก็อันนี้ก็เป็นจ่ากองพันเหมือนกันในระดับสายการบังคับบัญชานะครับอันนี้มาจากมลรัฐวอชิงตันเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปอินทรีนะครับ วอลฮอคนะครับอันนี้เป็นชื่อของหน่วยเขา อันนี้ก็เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีเหมือนกันนะครับเป็นอาปาชีเหมือนกันนะครับแบบนี้ ด้านหลังอันนี้ก็กัปตัน นะครับยศกัปตันเป็นหัวหน้าชุดอะไรแบบนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นรองหัวหน้าชุด เขาจะพกกันไว้ติดตัวตลอด สมมติว่าเมฆบอกว่าเอาเหรียญออกมา แล้วเขาก็จะเคาะกันแบบนี้ สมมติไปกินข้าวหรือกินกาแฟกัน ถ้าเกิดใครไม่มี คนนั้นเสียตังค์ นึกออกไหมนี่คือเกมของเขานะครับเพราะฉะนั้นเหรียญพวกนี้จึงมีความสำคัญมากอันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนมาจากเพื่อนมิตรประเทศนะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดู แพทที่ครูจะทำในที่นี้นะครับ อันนี้อันนึงอันนี้เป็น Ranger อันนี้เป็นหน่วย จู่โจมที่3นะครับ ของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับ Dark Rifle อันนี้จะเป็น หน่วยเกี่ยวกับ sniper นะครับตัวนี้จะเป็น sniper อยากรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนก็ไปหาข้อมูลกันเอาเองนะครับ ต่อไปพอดี เลข3อันเนี้ยก็คือ เป็น patch พิเศษของ ของหน่วยนี้ ของกองพันบินที่3นะครับซึ่งเขากำลังจะปลดประจำการ เฮลิคอปเตอร์ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Cobra AH-1F นะครับ A หมายถึง Attack ตัว H หมายถึงเฮลิคอปเตอร์ เมื่อรวมกันแล้วก็คือเฮลิคอปเตอร์โจมตีนั่นเองนะครับแต่ถ้า CH หมายถึงว่า Cargo Helicopter หมายถึงเฮลิคอปเตอร์ลำเลียง อันนี้พอเข้าใจใช่ไหม ถ้า UH หมายถึง Utility Helicopter ก็คือเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้งานทั่วไป นะครับอันนี้ให้เรียนเข้าใจสัญลักษณ์ตัวอักษรเวลาเราเห็นเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับ อย่างถ้าเป็น AH-16 ที่กำลังจะเข้าประจำการใหม่ในกองทัพไทยเราเนี่ยกองทัพบกไทยเราเนี่ยอันนั้นจะเป็นตระกูลเครื่องบินแบบเฮลิคอปเตอร์แบบ Little Bird แบบลำเล็กๆที่มันแบบสามารถแบบ บินได้เร็วความเร็วสูงอะไรต่างๆเนี้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไป การออกแบบ นักเรียนสามารถออกแบบโดยใช้รูปทรงที่เป็นตัวเลขแบบนี้ก็ได้ รูปทรงที่เป็นวงกลมแบบนี้ก็ได้ วงกลมแบบนี้ก็ได้หรือสามเหลี่ยมแบบนี้ก็ได้ แต่ครูมีข้อจำกัดคือให้ใช้แค่ขาวกับดำเท่านั้น
ไม่ระบายสี
มีข้อจำกัดแค่ให้ใช้แค่ขาวกับดำเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย สองสีแบบเนี้ยนึกออกไหม แบบนี้ อะไรเงี้ยเนี่ยครับง่ายๆเลยอย่างเงี้ย สองสี ขาวกับดำเขาเรียกว่า silhouette silhouette ก็หมายถึงว่า ขาวจัดดำจัด นะครับแบบนี้แต่อย่างนี้มันยังมีสีอื่นไหม อย่างนี้มันยังมีเทาเข้มเทาอ่อนมีแดงมีอะไรงี้ด้วยใช่ไหมครับ อย่างที่หมวกครูเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหน่วยรบพิเศษเนาะหน่วยรบพิเศษ เดลเปโซรีแบรตัวนี้ก็หมายถึงว่าการปลดปล่อยผู้ถูกกดขี่ อันนี้ก็ชื่อครู นะครับ West Central Florida นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นปีก Airborne ก็คือปีกส่งทางอากาศของสหรัฐนะครับแล้วก็เป็นครึ่งหนึ่งเป็นธงชาติสหรัฐครึ่งหนึ่งเป็นธงชาติไทยก็คือการฝึกร่วม กันนะครับแล้วก็เขียนว่า Airborne แบบนี้นะครับ Airborne ก็คือการขนส่งทางอากาศนะครับแต่ถ้า Airdrop ก็คือการ
ปล่อยกอง ปล่อยของ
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 หรือเราจะส่ง พวกยุทธปัจจัยอะไรต่างๆพวกนี้น้ำมันอาหาร อะไรต่างๆเนี่ยผ่าน พวก อากาศยานครูจะใช้คำว่าอากาศยานแล้วกันเนาะ โอเคมาเดี๋ยวมาดูกัน สาธิตเลยนะครับเอาเลยนะ ครูจะใช้ปากกาเบอร์ 0.1 ก่อน นะครับเดี๋ยวขอถอดตรงนี้หน่อย 0.1 ก่อนนะครับ อย่าขยับโต๊ะนะครับ เพราะว่าต้องนิ่ง เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะผลิตจริงนะ ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจให้พี่ๆแนวหน้าเขาแหละเนาะ แล้วพอจบภารกิจเนี้ย เครื่องบินชนิดนี้ก็จะถูกปลดประจำการพอดีเลยนะครับ เกษียณอายุราชการพอดีนะครับ เพราะว่า เขารับใช้ประเทศชาติเรามา โอ้ ตั้งแต่พวกหนูเกิดอะครูยัง 2-3 ขวบได้มั้ง ครูยังเล็กอยู่เลย นะครับ
ไม่เป็นไร
หนูยังเป็นลมกันอยู่อะลูก เป็นลม เป็นอากาศ เป็นวิญญาณ เป็นอะไร
เป็นนะผี ผีหลอกวิญญาณหลอน
พ่อบางทีพ่อกับแม่หนูอาจจะยังไม่รู้จักกันเลยก็ได้ใช่ไหม
พ่อ
พ่อกับแม่เธอยังไม่รู้จักกันเลยก็มีอีกบางที
อะไร รออะไรมันอื่นนะ
เนี่ยครับ แบบนี้ ก็ค่อยๆสังเกตดูว่าลักษณะทางกายภาพของอากาศยาน
ตามนั้นแหละ
อันนี้จะเป็นพลปืน คนที่อยู่ด้านหน้า คนด้านหลังเนี่ยคือนักบิน คนที่นั่งอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ คือนักบิน ถือว่าแพทนี้ครูสาธิตให้พวกเธอดูแล้ว ทีนี้การใช้ปากกาปิกมาที่เป็นเบอร์เล็กๆเนี้ยต้องคอยเขาเรียกอะไรนะ คอยมาเช็ดมันอะ เช็ดหัวปากกาอยู่ตลอด เหมือนเราเคยใช้ปากกาแลนเซอร์ไหม ปากกาที่แบบ ไอปากกาลูกลื่นอะที่หัวมันลื่นๆอะ เคยลื่นไหม เออ นั่นแหละ ปากกาที่หัวมันลื่นๆอะ นั่นแหละ แบบนั้นเราก็ต้องคอยมาเช็ด ตลอดนะครับ
หายยัง
แบบนี้ อันนี้เราไปใช้ปฏิบัติการจริงด้วยนะครับ เฮลิคอปเตอร์ประเภทนี้แต่ไม่บอกพิกัดเนาะว่าเราไปใช้อยู่ที่พิกัดไหน เดี๋ยวรอ ให้พี่เขาจบภารกิจก่อน เดี๋ยวอาจจะเชิญ พี่นักบินจริงๆอ่ะมานั่งกินกาแฟแล้วก็เล่าประสบการณ์ให้พวกเราฟังว่า มันเสียวมัน สนุกไหมมันอะไรอย่างงี้ไหม
ขออีกทีครับขออีกที
มันเสียวมันเสียว
อ๋อ
เพราะว่าการบินเข้าไปในแต่ละครั้งเนี่ยมันคือชีวิตนะที่ต้องเสี่ยงอ่ะนักเรียนเข้าใจที่ครูอธิบายใช่ไหม
ครับ ผมขอร้อง รู้ว่า
นู่นอยู่นู่น
ขอที่
ทำไม
แล้วก็ทำตัด layer เพิ่มไว้ยาว
ครับก็จะเป็น
เปลี่ยนเป็นบูคัส
บุคัสนะ
ปืนกลแรงต่าง
อันนี้มันจะกลายเป็นแมงกะพรุนไง
วันนี้
มันก็ไม่ได้ดูแย่
สิ่งที่ครูจะให้นักเรียนได้ทำเนี่ยก็คือสเก็ตก่อน แล้วสัปดาห์หน้าถึงจะมาทำเป็นงานจริงโอเคไหมซึ่งครูจะแจกกระดาษไซส์นี้ทุกคน มีให้แค่คนละแผ่นเท่านั้นนะครับ เท่านั้น
งานแก้ได้แค่สองครั้งได้ปะ
อะไรนะ
เราแก้งานได้แค่สองครั้งครับแก้ได้ครั้งเดียว
แก้ไม่ต้องแก้ดิ
<laughs>
เราเป็นนักออกแบบที่เป็นมืออาชีพแล้วสมมุติว่ามีหน่วยงานหน่วยหนึ่งเนี่ย หน่วยเนี้ยหน่วยเนี้ยเนี่ยที่ครูกำลังทำอยู่เนี่ยเขามาจ้างให้พวกเราแล้วเราเป็นนักออกแบบอ่ะเป็นเอเจนซี่เป็นสตาร์ทอัพที่เกี่ยวกับ รับออกแบบเนี่ยนะครับเราก็ สามารถสเก็ตแล้วส่งให้เขาดูก่อนที่เราจะใช้โปรแกรมสำเร็จรูปในการทำอะไรต่างๆพวกนี้ก็ได้
สเก็ตนี่คือสักส่งไปสักสี่ห้ารูปใช่ไหมแล้วให้เขา
แล้วแต่เลยแต่ส่ง แล้วแต่เราเลยเราจะส่งสเก็ตไปยังไงแล้วก็มีการปรับแก้อะไรต่างๆพวกนี้มันมีอยู่แล้วนะครับอันนี้คนที่เป็นนักออกแบบก็ต้องทำความเข้าใจกับ
งานที่เราต้องได้
รูปแบบงาน
ว่าเขาต้องการ
แล้วที่เราต้องออกแบบนี่เป็นหน่วยนะครับ
อะไรนะครับ
ที่เราต้องออกแบบเป็นหน่วยนะครับ
เป็นหน่วยหรือว่าต้องคิดขึ้นมาเอง
เขาก็จะให้ข้อมูลเรามาเขาจะบีบงานให้เราก่อน
ไม่งานของ
หมายถึงงานตอนนี้ครับ
อันนี้บีบงานแล้ว
บี
หมาย
ใช่ก็คือเขาจะปลดเครื่องบินลำนี้ เออ ก็เลยทำแล้วก็สีประจำของหน่วยเขาก็เป็นสีม่วง เห็นไหม
ม่วง
สีม่วงอันนี้เขาจะเป็นสีประจำหน่วยก็จะเป็นสีชมพู
ของครูไม่ได้ใช่สี
อย่างเงี้ย
น่ารักเชียร์เจนอนสีชมพู
มีสีเหลืองไหมอะ
ก็คือเฮลิคอปเตอร์ รุ่นอะไรครับ
คอบล่า
คอบรา
ผมบ้า
คอบล่าคอบล่า
คอบรา คิงครอบรา
คอบล่าก็คืองูเห่า
งู งูเห่างูเห่า
เพราะบ้าคืองูเห่า
ถ้าคิงคอบล่าเนี่ยคิงคอบอันนี้คือคิงคอบบ้า
คอบรา
คิงคอบบ้าคืออันนี้คือจงอาง
ราชางูเห่า
ราชาของงูเพราะว่ามันเป็นงูที่กินงูด้วยกัน
คิงครอบรา
ฮะ
งูกินงู
งูกินงู
เฮียสี่
ใช่
โคตรทรยศอ่ะ
เออมันเป็น
กินงูจงอางด้วยกันด้วยนะ
เฮ้ย
ใช่
คือราชา
แล้วก็สามารถกินงูเหลือมกินงูเหลือมที่ครูจับกันวันนั้นอ่ะมันสามารถกินได้อ่ะเธอคิดดูดิ
ตัวใหญ่เลยอะนะ
ใช่มันสามารถกินได้
บ้า
มันจะใหญ่ขนาดไหนครับ
มันจะกินไปได้ยังไง
ใหญ่กว่างู
เพราะว่ามันมีปริมาณมันมีพิษไง
มันจะองค์ไปได้ไงวะ
โอไม่ได้เอา
นึกออกไหม
ครับ
พอต่างคนต่างรัดและไอ้นี่ก็มีพิษและฉีดน้ำพิษเข้าไปไอ้ตัวงูเหลือมก็อ่อนแรงอย่างเงี้ยเป็นต้น
<laughs> อ่า
จะองค์เข้าไปได้
แล้ว มันกินอ่ะเวลามันกินมันกินแบบกินรวดเดียวเหมือนงูเหลือม
มันไม่น่าจะองค์เข้าไปได้
แล้วมันอมเข้าไปเข้าไปได้
หรือว่ามันค่อยๆทยอยกิน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆทยอยกินเพราะว่าปากมันก็กรามก็ต้องขยายออกใช่ไหมเป็นเหมือนผังผืดอย่างเงี้ยครับ
ตัวมันเล็กนิดเดียวนะ อืมงูมันจะอมขาเข้าไปได้อ่ะ
คุยอยู่อันนี้คือชื่อจริงๆของเขาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ชื่อของผู้ปฏิบัติการ จริงๆเลย ของแท้
อ่านไม่ออกสักอันเลย ครูวัสดุอันนี้คือหนังเหรอฮะ
อันไหนครับ
เป็นผ้าใช่ไหม
เป็นผ้าแต่ครูมาเพ้น เป็นผ้า
มันแข็ง อีกก็สยอง
บราชอบ
อย่างอันเนี้ยก็คือครูใช้วิธีการปั๊มบนแผ่นหนัง
ชอบ
ลงไป
เหรียญกลมๆ
ปรับเป็น